ตอนที่217หลินหยูสอบตก เฉินเทียนติงทราบว่าเหตุใดหลงจูนถึงร้อนใจเพียงนี้ก่อนหน้านี้เขาจัดการร้านชวินเว่ยจี้ได้ล้มเหลวและเกือบจะทำให้เดือดร้อนไปถึงคุณชายสามตระกูลเหยาแล้วหากมิใช่เพราะคุณชายสามร่วมมือกับนายอำเภอฉินจัดการพวกหลิวเป้าจื่อก็มิแน่ใจว่าจะเกิดเรื่องอันใดตามมาบ้าง บัดนี้หอวินเคอจูถูกหอจุ้ยเซียนและร้านชวินเว่ยจี้ร่วมมือกันกดดันจนมิมีลูกค้าหากคุณชายสามตระกูลเหยาทราบเข้าเขาจะปล่อยหลงจูว่านไปง่ายๆเยี่ยงนั้นหรือ เฉินเทียนติงก็ร้อนใจมากเช่นกันหลายปีมานี้หลงจูว่านทำเงินได้มิน้อยหากหลงจูว่านล้มลงแล้วชีวิตของเขาจะเป็นเยี่ยงไรต่อไป ดังนั้นเฉินเทียนติงจึงคิดว่าหลงจูว่านข้าคิดว่าแทนที่จะบังคับให้หญิงสาวเหล่านั้นออกไปร้องเพลงทุกวันสู้พวกเราหาวิธีจัดการกับการขนส่งผลไม้ของหอจุ้ยเซียนมิดีกว่าหรือหากมิมีแอปเปิลเหล่านั้นดูสิว่าพวกเขาจะแย่งลูกค้าของหอวินเคอจูได้อยู่หรือไม่ หลงจูว่านขมวดคิ้วมุ่นหากตนทางหอจุ้ยเซียนแล้วมิใช่ว่ายังมีร้านชวินเว่ยจี้อยู่อีกหรือเจ้าคิดว่าผลไม้ของหอจุ้ยเซียนมาจากที่ใดกันหากมิใช่เพราะเท่าแก่ของร้านชวินเว่ยจี้ส่งไปให้พวกเขาสองร้านร่วมมือกันมานานแล้วพวกเขาคิดจะล้มหอวินเคอจูของพวกเรา เฉินเทียนติงเผยแววตาดูร้ายออกมาในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จัดการเท่าแก่น้อยผู้นั้นเสียก่อนขอเพียงกำจัดนางได้ร้านชวินเว่ยจี้ก็จะมิสามารถเปิดต่อไปได้แล้ว ส่วนหอจุ้ยเซียนก็จะมิมีผู้ใดส่งพายไปให้เช่นนี้พวกเขาจะเอาอันใดมาแข่งกับหอวินเคอจูของพวกเรา หลงจูว่าเหลือบตามองเขาเจ้าสามารถจัดการเรื่องนี้ให้สำเร็จได้หรือไม่ เฉินเทียนติงยกมือขึ้นตบหน้าอกของตนเองท่านวางใจเถิดเรื่องนี้มอบให้ข้ารับผิดชอบรับรองว่าข้าสามารถจัดการได้สำเร็จเป็นแน่ทว่าหลงจูว่านช่วงนี้ในมือของข้าค่อนข้างขัดสนเรื่องการหาคนไปทำงานนั้นมิอาจขาดเงินได้ หลงจูว่านถลึงตามองเขาหนึ่งคราจากนั้นก็นำเงินออกมาให้เขา50ตำลึงหากเจ้าจัดการเรื่องนี้มิสำเร็จดูสิว่าข้าจะละเว้นเจ้าหรือไม่ เฉินเทียนติงรับเงินไปจากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าท่านรอฟังข่าวดีจากข้าเถิด หลินรวนมิทราบว่ามีคนวางแผนจะเล่นงานนางอีกแล้วเพราะนางเอาแต่หมกตัวอยู่ในหมู่บ้านตระกูลหลินนอกจากขึ้นไปบนภูเขาเพื่อเก็บผักและผลไม้แล้วเวลาว่างนางมักจะฝึกฝนพลังวิเศษยามเว่ย นางจะลงมาจากภูเขาเพื่อสอนหลินเถี่ยจู้กับโจซานหลังชีวิตของนางวนลูปอยู่เช่นนี้ กิจการในร้าน นางปล่อยให้หลินฝูจัดการทั้งหมด1 เดือนมานี้หลินเถี่ยจู้เติบโตขึ้นมากแม้จะยังห่างไกลจากหลินฝูอยู่มากแต่เขาก็มิได้มีลักษณะท่าทางทื่อๆเหมือนนอเมื่อ1 เดือนก่อนแล้วหากเอ่ยถึงการทำงานเขารู้จักหนักเบาและมีระเบียบวินัยแม่ของเขาดีใจเป็นอย่างมากที่บุตรชายเป็นผู้เป็นคนเสียที ดังนั้นนางจึงหิ้วไข่ตะกร้าหนึ่งมาขอบคุณหลินรวน หลินรวนก็มิได้เกรงใจแต่อย่างใดนางรับไข่ไก่เอาไว้ทั้งหมด ในช่วงนี้นางขึ้นไปบนภูเขาเพื่อฝึกพลังวิเศษทุกวันเมื่อพลังวิเศษของนางเพิ่มขึ้นปริมาณอาหารที่นางกินจึงเพิ่มขึ้นมิน้อยทุกมื้อต้องกินข้าว2 ชามใหญ่และอาหารในปริมาณที่มากขึ้น ก่อนหน้านี้นางกังวลว่าตนเองจะอ้วนคิดควบคุมปริมาณอาหารแต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นว่านางมิสามารถอดอาหารได้กินน้อยไปหนึ่งคำก็มิได้โชคดีที่แม้ว่าปริมาณอาหารจะเพิ่มขึ้นทว่าไขมันของนางกลับมิเพิ่มตามไปด้วยทว่าเป็นร่างกายที่สูงขึ้นแทน เมื่อเป็นเช่นนี้หลินหร่วนจึงมิกังวลอีกต่อไป นางกินอาหารอย่างวางใจ ใช่ว่านางมิมีเงินสักหน่อย ทุกวันนี้นางใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์พูนสุขทว่าบางคนกลับอยู่อย่างรุ่มร้อน หวังซื่อกับหลินเหมยกลับมาอยู่ที่บ้านใหญ่ตระกูลหลินได้เดือนกว่าแล้วตลอด1 เดือนที่ผ่านมาพวกนางได้พบหลินจงเพียงแค่คราเดียวเท่านั้นทั้งยังเป็นวันที่พวกนางบุกเข้าไปในงานเลี้ยงหลังจากนั้นพวกนางก็มิได้พบเขาอีกเลย ราวกับหลินจงหายไปในหมู่ผู้คน หวังซื่อคิดหาวิธีเอาใจหลินหร่วนทว่าหลินหร่วนใจแข็งราวกับหินแม้แต่คำเอ่ยหรือสีหน้าดีๆก็มิเคยมีให้พวกนาง พวกนางมิเหลือหนทางใดอีกแล้ว นางหลินคอยหาเรื่องต่อว่าพวกนางทุกวันคิดจะไล่พวกนางออกไปให้พ้นพวกนางทำได้เพียงกัดฟันอดทน แต่พวกนางก็ทราบดีว่านางหลินต้องหาทางแตกหักกับพวกนางเป็นแน่เมื่อถึงเวลานั้นพวกนางจะทำเยี่ยงไร ในขณะที่พวกนางสองแม่ลูกร้อนใจรู้ว่าจะทำเยี่ยงไรต่อไปดีบ้านใหญ่ตระกูลหลินพลันเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมา หลินหยูป่วย หลายวันก่อนหลินหยูเดินทางไปเข้าร่วมการสอบที่เมืองชิงโจว ก่อนเข้าสนามสอบหลินหยูมั่นใจเป็นอย่างมากราวกับชัยชนะตกอยู่ในกำมือของเขาแล้วทว่าในตอนที่เขาออกมาจากสนามสอบหลินหยูเมื่อลอยราวกับว่าเขาสูญเสียจิตวิญญาณไปแล้ว เพราะเขาถูกหลอก แนวข้อสอบที่เขาซื้อมากับข้อสอบในวันนี้มิเหมือนกันเลยสักนิด หลังจากที่เขาซื้อแนวข้อสอบเหล่านั้นมาเขากลัวว่าเนื้อหาจะมีความคลาดเคลื่อน ดังนั้นจึงท่องตำราอยู่หลายวันท่องบทความที่มีลักษณะเดียวกันจนจำได้แม่นยำ แต่ผู้ใดจะคาดคิดว่าเนื้อหาที่ออกสอบนั้นต่างกับแนวข้อสอบที่ซื้อมา 180,000 ลี้ ตอนนั้นเขามัวแต่ร้อนใจเรื่องเงินที่สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์เป็นเหตุให้ในหัวว่างเปล่าการสอบในรอบแรกเขาเกือบจะส่งกระดาษเปล่าแล้วด้วยซ้ำเนื่องจากผลงานในรอบแรกนี้เป็นที่น่าพึงพอใจทำให้รอบที่2ได้รับผลกระทบไปด้วยเขาตอบมั่วซั่วไปหมดในรอบที่3นั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอดทนผ่านมันมาได้เยี่ยงไร ทันทีที่ออกมาจากสนามสอบเขาเห็นหลินเหล่าต้ารออยู่ด้านนอกด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ดังนั้นเขาจึงกังวลจนเป็นลมล้มพับไป ตอนนั้นทำเอาหลินเหล่าต้าตื่นตกใจเป็นอย่างมากเขาส่งหลินหยูไปตรวจอาการที่โรงหมอ ในทุกๆปีโรงหมอต่างรับคนไข้อาการแบบนี้มาหลายคนเพราะนักเรียนมีร่างกายที่อ่อนแอสภาพแวดล้อมในการสอบก็ยากลำบากผู้ที่ร่างกายอ่อนแอมากถึงกับสลบไปในสนามสอบเลยก็มี แท้ที่จริงร่างกายของหลินหยูได้อ่อนแออันใดแต่หลังจากที่เขาถูกร้านชวินเว่ยจี้หักหน้าในวันนั้นในใจจึงเต็มไปด้วยความโกรธแค้นเขานำเงินไปเที่ยวหอนางโลมอยู่หลายวันทุกคืนเขาจะค้างในหอนางคณิกาเขาใช้เงินของตนเองจนหมดทั้งยังไปยืมเงินจากสหายร่วมสำนักมาอีก สำหรับการสอบซิ่วไฉนั้นหลินหยูมั่นใจในตนเองมาโดยตลอดคิดว่าตนเองจะต้องสอบติดอย่างแน่นอน ดังนั้นในตอนที่ยืมเงินสหายเขาจึงมิเกรงใจเลยสักนิดยืมคราเดียวถึง50ตำลึงด้วยกัน เมื่อมีเงินอยู่ในมือหลินหยูใช้เงินจนมือเติบอีกทั้งคืนก่อนเดินทางไปยังเมืองชิงโจวเขายังคงหาเวลาไปเสพสุขกับหญิงสาวเหล่านั้นอีกด้วย วันที่ต้องเดินทางไปยังเมืองชิงโจวขาของเขาแทบมิมีแรงใต้ตาดำคล้ำดังนั้นหลินเหล่าต้าจึงเอ่ยถามเขาว่าเป็นอันใดเขาตอบไปว่าอ่านหนังสือดึกจนเหน็ดเหนื่อยล้าทำให้หลินเหล่าต้าปวดใจมากยิ่งนัก ตอนที่เขาตื่นขึ้นมาในโรงหมอหลินหยูก็นึกถึงเงินที่ตนติดค้างสหายเอาไว้ศีรษะของเขาแทบจะระเบิดออกทันใด เขารับปากกับสหายไปแล้วว่าหลังกลับจากเมืองชิงโจวเขาจะคืนเงินให้ทั้งหมดทว่าบัดนี้เขาจะหาเงินจากที่ใดไปคืนพวกเขากัน ที่บ้านของเขาสถานการณ์เป็นเยี่ยงไรในใจของเขาย่อมทราบดีในมือของท่านแม่อย่างมากก็เหลือเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นเท่านั้น นางมิสามารถใช้หนี้แทนเขาได้เป็นแน่ ในขณะที่เขากำลังร้อนใจอยู่นั้นเขาก็พลันนึกถึงหลินหรวนขึ้นมา ทางบ้านวางแผนให้เขารับหลินหรวนเป็นอนุพันยาหลินหรวนมีเงินอยู่ในมือมากมายเพียงเขารับนางเป็นอนุก็มิต้องกลัวว่าจะมิมีเงินใช้หนี้แล้ว หลินหยูลุกขึ้นมาจากเตียงนอนในโรงหมอจากนั้นก็เร่งหลินเหล่าต้าที่เป็นห่วงแทบแย่ให้กลับหมู่บ้านตระกูลหลิน เมื่อกลับถึงบ้านพวกนางเจ้าต่างก็พากันบำรุงร่างกายให้เขาด้วยความเบิกบาน เนื่องจากก่อนหน้านี้หลินหยูได้คุยโวเอาไว้เต็มที่ว่าตำแหน่งซิ่วไฉเพียงแค่เขาเอื้อมมือออกไปก็สามารถคว้ามาได้แล้ว ดังนั้นนางเจ้าและนางหลินต่างก็คิดว่าตำแหน่งซิ่วไฉต้องตกเป็นของหลินหยูแน่แท้แล้ว เมื่อหลินหยูเห็นคนในบ้านให้ความสำคัญกับเขามากถึงเพียงนี้เขาจึงมิกล้าบอกเรื่องที่ตนเองถูกหลอกลวง ดังนั้นเขาจึงเอ่ยถามออกไปว่าเรื่องการรับอนุจัดการไปถึงไหนแล้ว